ทหารเขมรร้องไห้ค่ะ หิวแทบตาย ไทยชิงเก็บเห็ด บุณราณีแนะปลูกมัน แต่ว่ามันโตไม่ทันค่ะ ย่องขุดในไร่ของชาวบ้านแทน เรื่องราวของทหารกัมพูชานะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาปลูกมันเอาไว้กินเองค่ะ เคยมีรายงานข่าวนะคะ เมื่อครั้งหลังจากการปะทะรอบแรกผ่านไปแล้วเนี่ย ระบุว่านี่เป็นนโยบายของบุณราณีค่ะ เพื่อที่จะได้ให้ทหารเนี่ยมีอยู่มีกินตามมีตามเกิดกันไปแบบช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ แต่ว่าดูเหมือนนโยบายนี้จะล่มค่ะ เพราะว่าไหนจะต้องรบนะ แล้วก็ไหนจะต้องวิ่งหลบระเบิดหลบลูกกระสุนอีก แล้วยังมาต้องเจียดเวลาปลูกมันอีกต่างหาก ก็เลยขโมยมันเลยนะคะ ขโมยมันซะดื้อๆเนี่ยแหละค่ะ ขโมยมันของชาวบ้านซะด้วยนะคะ ก็เป็นวิธีที่เขมรเขาคุ้นเคยค่ะ ตามที่เพจจ่าสมครกอุกเกียนะคะ เขาโพสต์ข้อความระบุว่าคลิปทหารไทยเก็บเห็ดบนภูมะเขือทำให้ทหารเขมรโกรธมาก นั่นคือเห็ดขอนที่ทหารเขมรเคยอยู่บนภูมะเขือเนี่ยเขาเก็บกินมาโดยตลอด เพราะว่าเป็นคลังอาหารสุดหวงแหนของทหารเขมรเลยทีเดียว วันนี้นะเสียมเนี่ยปล้นเห็ดของเราไปแล้ว เขาเขียนอย่างนี้นะคะ เห็ดบนภูเขาแห่งความมั่งคั่ง เห็ดของชาวกัมพูชา ทหารเขมรเนี่ยก็โพสต์ระบายความแค้นนะคะ แล้วก็มีคนเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเสียใจเสียดายเห็ดจำนวนมากเต็มไปหมดเลยค่ะ โดยที่คณะของเพจขอบตาดำพลังเงียบแห่งรัตติกาลนะคะ เขาพูดในเรื่องของการปลูกมันนะ การปลูกมันการอยู่กินกันเองเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าทหารเขมรโพสต์เราพร้อมปกป้องดินแดนเรา โพสต์เมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาบอกว่าโพสต์ตะกี้เอง พร้อมมารับเสบียงจากผู้สนับสนุนแล้วก็จะเอาขึ้นไปบนฐานเขาพระวิหาร เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทหารเขมรหลายหน่วยก็ขึ้นไปอยู่ด้วยกันเยอะรอบๆแนวรบทางขึ้นเนี่ยพวกมันเนี่ยก็จะปลูกมันเอาไว้ด้วยเผื่อว่าฉุกเฉินจะได้มีกินกัน ก็ไม่ได้ปลูกขายอย่างแน่นอน เพราะว่ามันเนี่ยที่ประเทศนี้ขายไม่ออก แต่ว่าก็ฉลาดนะ ส่งขายให้ลาว และลาวก็อาจจะมีดีลลับอะไรแบบนี้นะ กับคนไทยก็ซื้อกันนะคะ ก็เรียกว่าเข้ากระบวนการฟอกมันนั่นแหละค่ะ หลายๆคนก็กำลังจับตาดูลาวอยู่นะว่าจะเอามันพวกนี้ไปสวมสิทธิ์เข้าไทยอย่างไรตรงไหน แต่ว่าตอนนี้นะคะที่เขาพระวิหารเขมรกับไทยเนี่ยก็ปะทะคารมกันหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วเขมรก็เริ่มออกมาก่อกวนมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ทั้งนี้นะคะเรื่องของเสบียงอาหารของทหารกัมพูชานะคะ เรื่องของการปลูกมันเอาไว้กินเองเนี่ยมีรายงานครั้งหนึ่งนะคะ จากการปะทะรอบแรกบอกว่าเป็นนโยบายของบุณราณีค่ะ ที่บอกว่าให้มีอยู่มีกินกันตามเกิดเนี่ยแบบช่วยเหลือตัวเองได้นะ ตอนนี้ทหารเขมรที่แนวหน้า ก็กำลังขาดแคลนเสบียงอย่างหนักค่ะ ก็เลยแก้ปัญหานะ ด้วยการส่งเมล็ดพันธุ์พืชนะ เป็ดไก่เอาไปให้ทหารเลี้ยงกันนะ ตรงแนวหน้า จะได้กินทั้งเป็ดทั้งไก่แล้วก็ยังได้กินไข่ไปด้วยนะคะ ให้ทหารเลี้ยงกันตรงแนวหน้าไป ปลูกพืชผักสวนครัวกันเองไปนะคะ ทีนี้เนี่ยก็น่าเห็นใจทหารกัมพูชานะคะ เพราะไหนจะต้องรบวิ่งหนีวิ่งหลบลูกกระสุนลูกระเบิดนะ ยังจะต้องเจียดเวลามาปลูกมันปลูกผักเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดนะคะ ท่านบุญราณีเนี่ยก็ไม่ใช่ว่านโยบายท่านจะทำได้ทุกอย่างนะคะ ที่แน่ๆก็คือความอดอยากนั้นทำได้แน่นอนค่ะ ทำสำเร็จนะคะ ในประเทศนี้ก็ครอบคลุมไปถึงทั่วทุกพื้นที่ค่ะ ไม่ว่าจะชายแดนจุดไหนในกัมพูชานะคะ ทีนี้ค่ะทหารเขมรทนอดอยากไม่ไหวก็เลย ถึงขั้นลงทุนไปขโมยขุดมันในพื้นที่ของชาวบ้านเอามากินค่ะ ซึ่งตามข่าวที่เพิ่งลงไปเมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ทหารกัมพูชาในแนวหน้าลงมาขุดหัวมันในไร่ของชาวบ้าน ในพื้นที่อำเภอสำโรง จังหวัดอุดรมีชัยเพื่อประทังชีวิต เนื่องจากประสบปัญหาขาดแคลนเสบียงอาหารอย่างหนัก หลังจากที่กองทัพกัมพูชาไม่ได้มีการจัดส่งเสบียงหรือส่งกำลังบำรุงมายังหน่วยแนวหน้านานกว่า 5 วันแล้ว